แล้วก็ไปที่ความเคลื่อนไหวของสโมสรชลบุรีนะครับล่าสุดเตรียมแต่งตั้งโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ ความเคลื่อนไหวของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเปิดบ้านชนะจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา สี่ ประตูต่อสอง แม้ว่าทีมจะเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก อย่างไรก็ตามโค้ชแห่งวิทยาเลาหกุลเฮดโค้ชขัดตาทัพได้ออกมาสัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันโดยยืนยันชัดเจนแล้วว่าจะไม่ขอคุมทีมต่อถาวรเพราะยังติดภารกิจกับอะคาเดมี่และงานของ เอ เอฟ ซี ทำให้สโมสรต้องเดินหน้าหากุนซือคนใหม่ตามแผนเดิมล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าชลบุรี เอฟ ซี ได้ปิดดีลเฮดโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนั่นคือไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับโอ้ประสบการณ์มากมายจริงๆในการคุมทีมในไทยลีกนะครับ
ค่ะ
ก็คือคนนี้ครับโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคที่เพิ่งจะแยกทางกับเมืองทองยูไนเต็ดนอกจากนี้ทีมยังคว้าตัวสินทวีชัยหทัยรัตนกุลอดีตลูกหม้อของทีมมารับบทบาทผู้จัดการทีมอีกครั้งด้วยล่ะครับ นี่แหละครับตีสินทวีชัยนะครับก็จะได้กลับมาทำงานร่วมกับ โค้ชอ้นรังสรรค์จริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีแม่สาย สายข่าวบอลไทยก็บอกว่าใครจะ มารับงานคุมชลบุรีเนี่ยต้องมาหลังเกมบุรีรัมย์
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครกล้ามารับก่อนไงมันอาจจะไม่มีฮันนีมูนพีเรียดอะไรทำนองนี้นะครับปรากฏว่าโค้ชเฮงวิทยาเนี่ยจัดให้แล้วก็คือพาทีมชนะบุรีรัมย์ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยให้มารับงานหลังจากนี้ไปซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับคนคู่นะครับ โค้ชอ้นรังสรรค์ที่จะมีสินทวีชัยหรือว่าตีสินทวีชัยเนี่ยอดีตลูกหม้อของทีมเนี่ยมารับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมด้วยแหละครับ ก็เดี๋ยวตามมันต่อว่าผลงานของฉลามชลจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าโอ้วันที่ชนะบุรีรัมย์นี้ต้องถือว่าแฟนๆนี่มีความสุขกัน
อืม
โอ้เรียกว่าเฮดังๆหลังเกมนี่โอ้เดินขอบคุณแฟนบอลนี่เต็มๆจริงนะ
ถูกต้องค่ะ ก็บุรีรัมย์ก็แน่นอนค่ะ
อ่า
เป็นทีมระดับที่ฟอร์มร้อนแรงนะคะอยู่หัวตารางด้วย
ครับ อืม
ก็เอาเป็นว่ารอดูการเปลี่ยนแปลงยุคใหม่ของชลบุรีด้วยนะคะ
ครับ